สวัสดีครับผม Dannttam Gamer นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสรุปกิจกรรมต่างๆนะครับของ ROV เนาะก็คือเป็นกิจกรรมแจกฟรีเนาะครับอย่างแรกเลยนะก็คือของ Maloch นะครับผมก็สะสมล็อกอิน1วันก็ได้ 1 อันนะครับผมแล้วก็เล่นจัดอันดับ 1 ครั้งก็ได้ 1 อัน แล้วก็เล่นกับเพื่อนก็จะได้ 1 อันนะครับระยะเวลากิจกรรมคือวันที่ 2 ถึงวันที่ 13 นะครับก็มีเวลาประมาณ 13 วันนะครับผมก็ถ้าเก็บอย่างไวที่สุดนะครับก็ต้องใช้เวลาประมาณ 6 วันนะครับผม ก็แต่ถ้าเล่นเก็บวันละ 2 ชิ้นนะครับเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนเนาะก็ใช้เวลาประมาณ 9 วันนะครับผมในการที่จะเก็บได้ไวที่สุดนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูว่ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆหรือเปล่านะ ก็ล็อกอินรับคัมภีร์ไปนะครับ ก็เหมือนกับซีซั่นที่แล้วนะครับผม ที่มีการแจกเอฟเฟกต์หรืออะไรต่างๆนะครับ เราก็ต้องไปเล่นแล้วก็ไปสุ่มคัมภีร์นะครับ แล้วก็มีการแจกสกินบัตเช่าด้วยนะครับผมที่ผมเปิดไปเมื่อกี้เนาะเราลองมาดูว่าวงแหวนลิงเกจนะครับมันจะได้อะไรนะครับผมก็ลองสุ่มเล่นๆดูนะครับ ว้าวได้อีโมจินะครับผมแต่ไม่ถาวรนะของชินอนกับของยูจิโอเนาะแล้วก็ลองสุ่มอีกนะครับผมแล้วก็ได้อันนี้ได้ของอีโมจิของอลิสนะครับผมก็1วันเหมือนกันนะไม่ได้ถาวรเลยอันนี้ก็ได้อีโมจิเหมือนกันนะครับของชินอนแล้วก็ยูจิโอเนาะว้าวผมได้สกินเอฟเฟกต์วาร์ปถาวรแล้วนะครับผมเป็นของอลิสนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผมที่แบบของรางวัลหายากเนาะก็มีกรอบรูปของยูจิโอกับชินอนด้วยนะครับก็อันนี้ก็ค่อยๆสุ่มไปนะครับผมเพราะว่ายังไงก็แจกฟรีอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ถ้าเราแบบเล่นบ่อยๆเราก็จะได้เองนะครับผมอันนี้เรามาดูโมเดลสกินของอาซึนะกับของคิริโตะแบบใหม่กันดีกว่านะครับว่าเป็นแบบไหนกันนะครับผมซึ่งค่อนข้างอลังการกว่าซีซั่น1มากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับผมกิจกรรมเนาะถ้าใครอยากได้สกินนี้นะครับผมก็ลองไปสุ่มดูนะแต่ผมก็ขอบายก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยเล่น2ตัวนี้เลยนะครับไม่ใช่เมนด้วย
この世界を終わらせる。
อันนี้ก็เป็นของตัวอย่างของภาค1นะครับเป็นของโมเดลปกติเลยเนาะ งั้นเรามาดูของ Maloch กันดีกว่านะครับ สกินที่มาใหม่เนาะ Lazy Couch นะครับผม ก็เป็นสกินแจกฟรีนะทุกคนก็ไม่ควรพลาดนะครับผมในช่วงเวลาวันที่ 2 ถึงวันที่ 13 นะครับ ก็ไม่ควรพลาดจริงๆนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือว่ายังไม่ทราบข่าวก็ถือว่าเป็นการแจ้งข่าวไปในตัวนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ